จากต้นไม้ลำใหญ่ลำงาม ล่องลอยน้ำเป็นลำนาวา พร้อมใจกันปิดบ้านร้านรวง รวมบวงสรวงน้ำ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการรักเรือทีวีนะครับ หลังจากห่างหายกันไปนาน ก็เทปนี้เป็นเทปที่ 6 แล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาไปชมกับทีมเรือเยาวชนจากจังหวัดอุตรดิตถ์กันดีกว่ากับทีมเรือตอนตรีสินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพวกเขากันเลยครับ
แม่มูลชีเรือดี
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับทีมงานน้องๆฝีพายตอนตรีสินนะครับ แล้วก็อาจารย์ เดี๋ยวเรามาดูน้องๆดีกว่าสอบถามน้องๆกันดีกว่าครับสวัสดีครับอาจารย์ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมไพรัตน์สุขโรจน์ครับเป็นครูที่โรงเรียนตอนตีสินครับซึ่งน้องๆที่พัฒนา
คือน้องๆส่วนใหญ่นี่มาจากในโรงเรียนตอนตรีสิน
เป็นโรงเรียนหมดแล้วก็ศิษย์เก่าแล้วก็จะมีผู้ปกครองอยู่คนนึงครับที่มาช่วยด้วยครับผู้ปกครองของนักเรียนมาที่ เป็นนักเรียนตอนตีสินทั้งหมดครับ
แล้วน้องๆนี่จะอยู่ในชั้นไหนกันครับ
ม.3ถึงม.6ม.2มีไหมเอาม.2ม.2ถึงม.6ม.2ถึงม.6ครับม .6 หนึ่งคน
อ๋อเป็น น้องๆจากมัธยมทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับใช่ครับ
น้องๆเคยไปแข่งที่ไหนมาบ้างหรือยังครับ
มันเป็นแชมป์ประเทศไทยมา4 ปีแล้วครับเรือมังกร
อ๋อ
นะครับตั้งแต่ปี54 53 54 55 6ครับแล้วก็เป็น เหรียญทองกีฬาเยาวชนแห่งชาติในเรือมังกรของฝีพายชายตั้งแต่ปี53ถึง57แล้วผู้หญิงจะได้แชมป์ประเทศไทยเมื่อผ่านมาคือ
อ๋อ
ในสมาคมเรือพายประเทศไทยจะมีการชิงชนะเลิศเรือพายประเทศไทยนะครับสนามที่1ที่ขอนแก่นก็ผู้หญิงได้แชมป์ประเทศไทย
อ๋อถือว่าเป็นทีมงานที่มีฝีมือไม่เบาแล้วก็สุดยอดมากนะครับ แล้วก็ ทีนี้เคยก่อนหน้านี้เคยลงเรือประเพณีมาบ้างหรือยังครับในปีนี้
ลงครับลงเรือเพณีก็คือลงเรือให้ ที่ผ่านมาลงพญาราชสีห์ของหับคือกระบือที่ชนะ55
อ๋อ
นะชนะไป8 ชนะไป8
ทีมนี้วัดท่าหลวงใครยังจำกันได้นะครับชิงที่หนึ่งประเภทก2พญาราชสีห์ก็ได้แชมป์ก2ชนะ88มาด้วย
วัดท่าหลวงครับ
ถือว่าน้องๆไม่ธรรมดานะครับ ชุดนี้
แต่เราไปแค่7คู่ครับ14พายไปช่วย
ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ 14ใบนี้
ครับ แล้วก็ก่อนนั้นก็พายเรือพิษณุได้แชมป์ท่าหลวงพิษณุเมื่อ3 ปี2 ปีที่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็พายพรพระแก้วทั้งหมดหนึ่งก็ไปผ่าน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่พายอยู่ก็คือส่วนหนึ่ง7 คนจบไปเป็นทหารเรือหมดครับ ไปอยู่กับช่างหลังอยู่กับเพลานคร แล้วก็อยู่กับพรพระแก้วอยู่
เดี๋ยวเรารู้ข้อมูลน้องๆกันแล้วเดี๋ยวเราลองมาคุยกับน้องๆกันบ้างดีกว่า
เชิญครับเชิญครับ
เมื่อคืนเราลงภาพไปแล้วก็มีคนถามมาเยอะว่าถึงคนหัว อยากสัมภาษณ์คนหัวจะชัดเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าไหนข้อหัวคนไหนครับ
เอาผมไว้หน่อยไว้หน่อยครับไว้หน่อย
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกุลสตรีเมืองเก่า
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อนิ้งค่ะ
อ๋ออยู่ชั้นไหนครับ
ม.5
อ๋อม.5แล้วตัวนิดเดียวอยู่เลย ก็ทำไมถึงเลือกมาพายเรือประเพณีครับทั้งที่ผู้หญิงก็มีกีฬาอย่างอื่นให้เล่นเยอะมาก
ไหน
ไปแข่งมานี่ชอบสนามไหนมากที่สุด อะไรก็ได้อะไรก็ได้ครับ
นี่ค่ะ
อ๋ออีตานะครับ เราหวังผลงานกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไว้ไงปีนี้ตั้งเป้าสนามไหนเป็นพิเศษไหม
สนามที่ค่ะ
อ๋ออีตาเราลงประเภทไหนครับ เดี๋ยวลองมาดูคนอื่นกันบ้างดีกว่า ตอนนี้เราทราบมาว่าฝีพายตอนตีสินก็มีทีมชาติอยู่เหมือนกันคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับเขากันดีกว่า สวัสดีครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมนายราชัยแม่นแต้มครับ ชื่อเล่นชื่อขาวครับ
เราเป็นทีมชาติไปแข่งที่ไหนมาบ้างครับ
ที่ฮ่องกงและก็ฮังการีครับ
อ๋อผลการแข่งขันเป็นไงบ้างครับ
ฮ่องกงนี่ไปป้องกันแชมป์แล้วก็ป้องกันได้สำเร็จครับ ที่ฮังการี นี่ได้มา2 เหรียญทองแล้วก็เป็นแชมป์โลกครับ
อ๋อเป็นแชมป์โลกที่ฮังการีมาด้วย ตอนที่เราได้แชมป์โลกที่ฮังการีนี่เรารู้สึกยังไงครับ
รู้สึกภูมิใจสุดๆครับ
อ๋อถือว่าเป็น
กับผลงานที่ทำ
ความประทับใจนะครับฝีพายทีมนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเดี๋ยวเราลองไปดูคนอื่นๆกันบ้างครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับอีกคนนึงนะครับฝีพายคนนึงเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่าช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ตั้งแต่เหรียญทองนี่เลย
สวัสดีครับผมชื่อนายณัฐวุฒิรอบมีชื่อเล่นชื่อโยครับ
อ๋อครับ วันนี้เรามาพายแล้วรู้สึกยังไงกับผลงานในวันนี้ครับเป็นยังไงบ้าง
เหรียญทองแต่ศรีสะเกษเลย
พอใจไหม
พอใจครับ
อ๋อถือว่าพอใจนะครับ แล้วก็เราคาดหวังไว้ว่า ในเรือประเพณีเนี่ยสนามต่อๆไปเนี่ยเราคาดหวังสนามไหนไว้มากที่สุดนะครับ
ก็ คาดหวังครับ
อ๋อสนามไหนบอกได้ไหมว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดของเราเลยต้องได้
สนามที่กองโคครับ
อ๋ออุตรดิตถ์เป็นในบ้านตัวเองด้วยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองไปดูคนอื่นกันบ้างครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับฝีพายอีกคนนึงของทีมงานตอนตีสินนะครับคนนี้ได้ข่าวมาว่าดีกรีไม่ธรรมดาเหมือนกันเดี๋ยวลองมาทำความรู้จักกับน้องกันครับ สวัสดีครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
นะครับผมชื่อนายสยามแค่แคร์ชื่อเล่นชื่อเบียร์ครับ
ที่เขาบอกว่าดีกรีเราไม่ธรรมดานี่เราได้รางวัลที่ไหนมาบ้างครับ
ได้ที่มหาสารคามเกมครับ5เหรียญทอง
อ๋อถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับสมคำล่ำลือเราได้ประเภทไหนมาครับจำได้ไหมครับ
เรือ12ฝีพายครับ
อ๋อ12ฝีพายนะครับแล้วครั้งต่อไปนี้เราจะไปป้องกันแชมป์ไหมครับทั้ง5เหรียญ
ไปครับ
อ๋อที่ไหนครับบอกได้ไหม
จันทบุรีเกมครับ
อ๋อครั้งนี้เราหวังไหมว่าจะได้เหรียญเพิ่มจากเดิม
หวังครับ
อ๋อครับเดี๋ยวรอติดตามผลงานของน้องได้ในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งต่อไปนะครับ เรามาอยู่กับน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งของฝีพายตอนตีสินนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องๆกันดีกว่าเอาช่วยแนะนำตัวหน่อยครับทีละคนเลย
ชื่อฟางค่ะ ชื่อเบลค่ะ ชื่อฟิล์มค่ะ ชื่อฟ้าค่ะ ชื่อนิ้งค่ะ ชื่อกำไรค่ะ
เราได้ข่าวมาว่าได้เหรียญทองเราไปได้เหรียญทองที่ไหนกันมาบ้างครับ
ที่ศรีสะเกษเกมค่ะ
อ๋อได้มากี่เหรียญกันครับ
1เหรียญทองแล้วก็2ทองแดงค่ะ
อ๋อถือว่าฝีมือไม่ธรรมดานะครับกับน้องๆกลุ่มนี้ที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆวันนี้เรามาพายเรือประเพณีเนี่ย เราก็ตัวเล็กกว่าทีมอื่นๆเลยรู้สึกกลัวกันบ้างไหมครับ
ไม่กลัว
ไม่กลัวด้วย <laughs> รู้สึกเสียดายไหมเที่ยวที่แพ้ไปนิดเดียวนะ
เสียดายค่ะ
อ๋อ แล้ว รู้สึกยังไงกับฟอร์มของตัวเองกันในวันนี้ครับ พอใจไหม ถือว่า เต็มที่แล้วครับ แล้วคิดว่าพายเรือยาวประเพณี30ฝีพายนี้กับไปพายเรือ5ฝีพายอันไหนมันกว่ากันครับ
สั่ง
มันคนละอย่าง แล้วสนามต่อไปนี่เราคาดหวังกับสนามไหนไว้เป็นพิเศษครับ อ่า
ชิงแชมป์ค่ะชิงแชมป์สนาม3ที่ตากค่ะ
อ๋อที่ตากใช่ไหมครับ เดี๋ยวเอาทีละคนดีกว่า ฝากอะไรถึงคนที่ติดตามตอนตีสินหน่อยครับ <laughs>
ก็ขอฝากติดตาม ผลงานของนักเรียนโรงเรียนตอนติสินด้วยนะคะจะทำให้เต็มที่ค่ะ
เดี๋ยวก็ยังไงก็ช่วยติดตามผลงานของน้องๆกัน หน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาคอยดูว่าผลงานของน้องๆในสนามต่อไปจะเป็นยังไงกันครับ
จากต้นไม้ลำใหญ่ลำงาม ล่องลอยน้ำเป็นลำนาวา พร้อม
ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าเทปหน้าเราจะมาถ่ายทีมเรืออะไรทีมเรือไหนกัน ใครอยากให้เราไปที่ไหนก็ลองช่วยแนะนำเรามาก็ได้นะครับ จะเป็นทีมเรือไหนเดี๋ยว ไม่แน่เราอาจจะไปถ่ายอีกเทปหนึ่งที่แชมป์ชนสนามแชมป์ชนแชมป์โพประทับช้างนะครับ อยากให้เราถ่ายทีมเรือไหนก็แนะนำกันเข้ามาแล้วพบกันใหม่เทปหน้าครับ ขอบคุณครับ
แม่มูลชีเรือดีอีสาน ปิงกลานวังยมลังไหล น่านบ้านสูงเชื่อมเหนือบ้านไทย ไกลแสนไกล น้ำโขงโยงมา แม่ตาปีเรือดีเรือชัย จากเมืองใต้เมืองเหนือนานา ประเพณีโบราณนานมา รวมนาวาทุกแคว้นแดนไทย
เสียงกองขยับ
ชิงชับถึงมง
พายเรือขยับ
ชับชับถึงมง
เสียงพิณตดตรงจากภาคอีสาน จับแคนมาเป่าเจ้าไว้มันมัน สีซอประสานงานบุญบ้านไทย จำจำจำ จำจำ